มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ขอเชิญทุกท่านประนมมือครับ เตรียมกล่าวคำถวายโดยพร้อมเพรียงกันครับ เดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนนะครับ กล่าวนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต กัปปิยบันดานิสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ท่านอธิการบดี และ ขอเจริญพร ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงษ์คำซึ่งเป็นรองอธิการบดี ฝ่ายศิลปะ วัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และก็ขอเจริญพร ท่านอาจารย์วรศักดิ์วรยศซึ่งเป็นผู้อำนวยการ
มนุษย์เราเนี่ยกว่าจะเกิดมาเนี่ยต้องสะสมความดีพอสมควรถึงจะได้มีโอกาสได้เกิดเพราะว่าคติที่ไปมันมีอยู่หลายทิศหลายทาง ดังนั้น สิ่งที่เรา คิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยากในทางพุทธศาสนาเราก็ได้แล้วแล้วก็เราก็ได้เกิดแล้วเกิดแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะ
อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
เดี๋ยวให้ใส่สัก3 ดอกข้าวเหนียวก่อนก็ได้ลูก
ยังไม่ต้องรีบเอาออก
ให้อีกสัก 4-5 ดอกก่อนค่อยใส่ด้วย
ถ่ายภาพถ่ายภาพ ได้ได้ ได้รอแป๊บหนึ่งนะ
เพราะว่าถ่ายรูปไม่ได้
เออ
ยังไม่
จะพูด
โอ้
เต็มเลย
จะว่ามามื้อนี้
เมื่อนี้บโนมาอาจารย์
ได้ ออกรับบิณฑบาตในส่วนของการ
ติดประชุมบ่ท่าน
ใส่บาตรดอกไม้ใน ค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความประทับใจเป็นบรรยากาศที่อิ่มเอิบไปด้วยบุญด้วยกุศลที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันทำบุญในวันนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันมงคลในช่วงของกิจกรรมสุขีมั่นสู่ขวัญวันเกิดให้กับผู้ที่มีเดือนเกิดประจำเดือนตุลาคม และในทุกๆเดือนทางศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราก็ได้จัดกิจกรรมประเพณีอันงดงามเช่นนี้ในทุกๆเดือนก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้
เอาอย่าถอดแมสลืมเด้อ
ร่วมกัน มาร่วมกันทำกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆครั้ง
มาแล้ว
นะครับ ในการใส่บาตรดอกไม้ก็ขอรบกวนทุกท่าน ถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ผมก็ท่านได้ถอดเลยครับ <laughs>
สำหรับท่านใดที่ใส่บาตรดอกไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้มารับขันหมากเบงด้านหน้าอาคารพุทธศิลป์เพื่อที่จะประกอบพิธีในช่วงของการเวียนเทียนรอบอาคารพุทธศิลป์รอบเพื่อถวายพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสำหรับท่านใดที่ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มารับขันหมากเบงได้เลยนะครับ
ใส่ผู้สุดท้ายเลยครับ <laughs> ใส่ครับใส่คนสุดท้ายได้
สำหรับตะกร้าใส่ดอกไม้ทางศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมอบให้กับทุกท่านเลยนะครับสำหรับตะกร้าใส่ดอกไม้ไม่ต้องคืนทางศูนย์ศิลปะนะครับ มอบให้ทุกท่านเลยนะครับ
อนุโมทนาคุณโยมอุบาสก อยู่เย็นเป็นสุข
พิธีต่อจากนี้ไปจะเป็นช่วง การ เวียนเทียนก็เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสำหรับท่านใดที่อยู่รับบาตรแล้วนะครับให้มา
รับบาตรลูกมารับบาตรมารับบาตรด้วย
รับบาตรกันได้เลยนะครับแล้วก็ รับบาตรไปแล้วต่อแถวเพื่อที่จะรอเวียนเทียนได้เลยนะครับ น้องๆชมรมพุทธศาสตร์และประเพณีมารับขันหมากเบงให้กับพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้พร้อมกัน อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ นังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ
จรณะสัมปันโนสุขโตโล
วิโท
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา
ธัมโม
สันทิฏฐิโก อากาลิโก
เอหิปัสสิโก
โอปนยิโกปัจจตัง
ตัพโพวิน
โย หิติสวากขาโต
เมติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจันตังเวทิตาโพวิน
โยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะวะโตสาวกสังโฆ
ยายะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะวะโตสาวกสังโฆ ทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุงคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังฆยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มี
ติปฏิปุริสปุงคลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขิ
นายโยอัญชลิกรณิโย
อนุตตรัง
ปุญญาเขตังโลกัสสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
ขออนุญาตครับ
สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
พี่ร้องเพลงเพราะเพราะ
ขอบคุณครับ
ตอนพี่ร้องน้ำตาจะไหลแบบเสียงมันแบบ มัน
แบบเผื่อเพื่อนไม่ให้ไมค์ท่านกลัว
สำหรับพิธี
เอ้ย
ไม่ต้องไปขอ
เวียนเทียน
เหรอ
ครับเราไม่ได้เตรียมท่าน
เพื่อการ
อาจารย์ไม่ให้กลัวร้องแบบท่านอย่างนี้
อ๋อก็ร้องเพี้ยนเหรอ
กลัวไปทำอย่างอื่นเลยครับ
2565 เรื่องในโครงการสร้างทานบารมีเสริมทีวีมีความสุขสุขีมั่นสู่ขวัญวันเกิดประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2565 ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาจากคณะสงฆ์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นที่ได้เมตตาออกรับบิณฑบาตในช่วงของการทำบุญตักบาตรดอกไม้ในครั้งนี้ และทางศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารคณาจารย์แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีเนื่องในวันสุขีมั่นสู่ขวัญวันเกิดในเดือนตุลาคมเป็นอย่างสูงครับ ซึ่งกิจกรรมของทางศูนย์ศิลปวัฒนธรรมของเราจะจัดขึ้นเช่นนี้ประจำทุกเดือนทุกเดือนก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมเช่นนี้ได้ตลอดทั้งปีและก็ตลอดช่วงของทุกเดือนนะครับเราจะมีกิจกรรมเช่นนี้และกิจกรรมที่จะถึงนี้ก็คืองานบุญใหญ่ของทางศูนย์ศิลปวัฒนธรรมของเราเช่นเดียวกันคือพิธีลอยกระทง นะครับผมในช่วงของวันที่ 6 7 6 7 8 นะครับซึ่งก็ถือว่าวันลอยกระทง ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราปฐมมูลปฐมกับ ปฐมปันน้ำชื่อภายใต้ของ กิจกรรมของบุญสีขางเฟสติวัลของเราก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ 6 7 8 นี้มาร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงกับทางศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราได้ท้ายสุดนี้ขอให้ท่านสนุกสนานในค่ำคืนนี้และขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีสวัสดีครับ